ครับสวัสดีครับนี่เจแม่ครับนี่นำเสนอตรวจเช็คซ่อมแอร์อินเวอร์เตอร์ Daikin นะครับอินเวอร์เตอร์ อาร์ สามสิบสอง นะครับ ขนาดประมาณหมื่นหนึ่งพัน ตัวนี้นะ Daikin หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บี ที ยู ตีไว้หมื่นสอง รุ่น โอ ที เค หนึ่งสอง อาร์ วี สอง เอส นะครับ ลอง อาร์ เค สี่ หนึ่งสอง อาร์ วี สอง เอส นะมีปัญหา ลูกค้าแจ้งทำงาน สิบนาทีห้านาที คอยล์ร้อนตัดนะครับ เพิ่งเป็นนะติดมาได้นานนานนานแล้วมั้ง แต่จากการดูตรงนี้จะระบายความร้อนไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้บัง กันสาดนี่ชน แต่ว่า ต้องวัดกระแสไฟดูอีกที ต้องแกะ ฝาข้อตัวนี้ติดผนังหน่อยนะครับ ผมต้องแกะฝานี่ดูนะครับ แกะฝาแป๊บนึง โอเคแกะมาแล้วนะครับ เป็นรุ่นนี้ ทำงานห้าห้าทีสิบนาทีตัดใช่ไหม ห้าทีสิบนาทีนะครับ
ต้องรอมันเร่งนะครับว่าให้อากาศมัน
ใช่ไหม อ่าตอนที่ปรับปรับ speed ขึ้นใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะจับกระแสกัน อ่าตอนนี้ กระแสอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ เจ็ดห้าเจ็ดหก ต้องรอปรับ speed ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ร้อนอยู่ บอร์ดมันอยู่ด้านในนะฮะ โอ้ยากว่ะ ไม่เป็นไรพอเห็นแล้วกัน รอปรับ speed นะตอนนี้ยังนิ่งอยู่ มีน้อยสื่อสารได้อะไรได้ ตัวนี้ก็ชนตัวนี้ต้องแก้เรื่องระบายความร้อนด้วยแต่ว่า ยังไงมัน แรกๆก็ไม่เป็นนะ แต่ว่าซ่อมเสร็จยังไงต้องยกขา <laughs> จะได้ช่วยบอร์ดอ่าอินเวอร์เตอร์ด้วยคอมเพรสเซอร์ด้วย มันกินไฟ ลมร้อนย้อนกลับเลย ตอนนี้อยู่ที่สองแอมป์อยู่อ่ะเริ่มปรับ speed ขึ้นนะครับ อ่าที่สามแอมป์แล้ว ปรับรอบความเร็วขึ้นนะครับตอนนี้ปรับความถี่ขึ้น อ่าอยู่ที่สาม สามแอมป์ สามจุดเจ็ดเจ็ดนะครับตอนนี้ ขึ้นที่สี่แอมป์ ยังไม่เกินสี่แอมป์นะ สามจุดแปดสองแปดสามครับ อ่าก็คือทำงานได้อยู่ เราต้องเอาฝาครอบหน่อย ให้มันช่วยระบายออกไปหน่อยนะ งั้นมันจะดูดลมร้อนออกไม่ดี โอเคครอบแค่นี้ก็ได้ อ่าตอนนี้ก็ สามจุดแปดศูนย์ แปดสอง นะครับ ยังรันได้อยู่ การก็คือเช็คโค้ดไม่ขึ้นด้วยนะครับ ใช่ไหมที่ช่างแมวบอกกดไม่ขึ้นเนี่ย ศูนย์ศูนย์ ระหว่างนี้ก็รอกันอ่ากดเช็คโค้ดนะครับ ไม่ขึ้นเลยเลยแป๊บนึง อืม ต่อ speed แล้วนะฮะ ตอนนี้ขึ้นที่กี่แอมป์ ถ้าสี่แอมป์กว่าก็คือน้ำยาปกตินะครับ โอเคสี่แอมป์กว่า อ่าตัดแล้วครับ คอมดังปุ๊บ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 ครับเหมือนความถี่ไฟมันมีปัญหา นะครับตัดไปแล้ว อ่าทีนี้ตัดดับแล้วนะครับ โอเคดับจริง นี่ไม่หมุนละ ตัดแล้วนะครับ โอเคมันเหมือนเอ่อทำงานรอบจัดแล้วก็ไฟมัน เหมือนมีปัญหานะครับ คอยล์เย็นหมุนทำงานปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวต้องปิดไฟกันครับปิดเครื่องกัน กดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็รอปิดเบรกเกอร์แล้ว แกะเมนบอร์ดมาเช็คดูอีกทีนะครับ โอเคตอนนี้ปิดไฟแล้วนะครับ ช่างแมวก็คงจะแกะเมนบอร์ดออกมาดูนะครับมันที่วัดไฟมันไม่อำนวยนะครับ เดี๋ยวฟังหน่อย มันเหมือนทำงาน speed แรงไฟกระเพื่อมนะครับ โอเคนี่ช่างแมวแกะเมนบอร์ดมาแล้วนะครับ ตัวนี้มอเตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับคอยล์ร้อน ตัวนี้ก็ต่อ overload ตัวนี้ overload นี่นะครับเซนเซอร์อยู่นี้ถอดซ็อกเก็ตนะครับ ตัวนี้มันจะติดด้านหน้าหน่อยนึง ตัวนี้จะมีล็อกเกียร์ปล่อยตรงนี้นะต้องถอดฝาด้านหน้าออกนะครับ ฝาด้านหน้าออกมันจะถอดได้ โอเค ตัวนี้น่าจะเป็นหาคาปานะ ตัวนี้น่าจะเป็นคาปานะบางทีชอบไมโครแห้งนะครับบางที ยี่สิบไมโครนะครับ ดี ซี สี่ร้อยห้าสิบโวลต์เนี่ย แต่ต้องแกะเกียร์ปล่อยนี่ออกนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เพื่อจะวัดค่าไมโคร เพราะว่าเกิดจากระบายความร้อนไม่ได้อาจจะเป็นไมโครแห้งก็ได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ตั้งเป็น วัดค่า C นะดิจิตอล zero หน่อยนะครับแล้วก็วัดได้เลย จิ้มตรงนี้นะกับ pin แล้วนะครับ ถอด pin ลงมาแล้วซิลิโคนก็ไม่แห้งนะครับ อ่า โอเควัดแล้วนะครับอ่าไมโครอยู่ที่ แปดจุด แปดจุดแปดห้า ไมโครนะครับโอเค ก็ไมโครแห้งนะครับเวลา speed รอบ รอบสูงก็ทำให้อ่าฟิลเตอร์ไฟไม่ได้นะครับ โอเค ก็น่าจะมีปัญหาเท่านั้นนะครับ ยังไงขอถอดเป็นอะไรแป๊บหนึ่งนะครับ เอามาวัดข้างนอกก็ได้เป็นอะไร อ่ะโอเคตอนนี้ก็ถอดมาแล้วนะครับ ยี่สิบไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ตำแหน่งก็ตรงนั้นนะครับ เอ่อเดี๋ยว สี่ สี่ร้อยนะครับตำแหน่ง จากคอมระหว่าง ไดโอด บวกกับลบนะครับตอนนี้ C filter ก็หนึ่งร้อยห้าสิบไมโครห้าร้อยโวลต์นะครับ เป็นบวกไฟนี่นะ โอเคช่างแมวก็ไปดูอะไรที่รถนะครับ จะเป็นเบอร์แทนนะครับ ยี่สิบไมโครนะครับ สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะ เอ ซี ตัวนี้เป็น เอ ซี นะครับ ของบริษัทเขาจะเป็น ดี ซี นะครับ มันไม่มีขั้วครับก็ เอ ซี นั่นแหละ โอเค ก็วัดดูนะครับเนี่ย อ่ะนี่นะครับ โอเควัดแล้วนะครับอ๋อยี่สิบไมโครนะครับ ยี่สิบจุดหกศูนย์ ไมโครนะครับ โอเค เช็คโค้ดไม่ขึ้นเสียนะครับการนี้ โอเคครับ ทีนี้ก็ ต้องดัดแปลงเอาทางนี้นะครับ เชื่อมตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซีไว้ข้างบนนะครับเดี๋ยวค่อยหาวิธีรัดเอานะครับ โอเค ประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ประกอบสายเข้าไปแล้วนะวัดไฟไม่สะดวกนะบอร์ดอยู่ท่านี้ ถ้าอยู่ที่โล่งอีกทีมันก็ได้อยู่ เราก็จะวัดค่าเซ็นเซอร์ไว้แล้วกัน เลือกถอดตรงนี้มา นี่นะ เจ็ดหนึ่ง อาร์ นี่นะตรงนี้ เอาวัดกัน เอาหลักๆหัวหลักคอมกัน ท่อ ไฮนะครับ ไฮตอนนี้ เก้าจุดแปด นะครับ เก้าจุดแปด เค นะแล้วแต่อุณหภูมิด้วยนะครับเมื่อกี้มันร้อนอยู่ ท่อไฮนะครับ อ่ะโอเคกลางแผง สิบสี่จุดสี่ นะครับ เมื่อกี้ท่อไอ้ไฮก็อาจจะ สิบสี่จุดสี่ นี่ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันโดนความร้อนอยู่ตอนนี้ ท่อยังอุ่นๆอยู่นะครับ โอเคแล้วก็ข้างนอกนะครับ สี่จุดหก นะครับ น่าจะค่าเดียวกันหมดนะทั้งสามอันนะ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ ยังไม่ลองเครื่องก็เดี๋ยวจะดันให้เอาอิฐมวลเบานะมาใส่หนุนขาให้เพิ่ม ช่องระบายลมความร้อนนะให้มากขึ้นนะครับ ต้องแก้เรื่องระบายความร้อนด้วยนะครับตอนนี้ มีปัญหาระบายความร้อนไม่พอนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้ก็ ยกหนุนขานะครับได้เท่านี้แหละ เพราะมันจะเอียงไปด้านหน้าหน่อยเพราะว่าจะงัดกับท่อทองแดงนะครับตัวนี้ ต้องตาม ตาม หน้างานบังคับนะครับ ว่าไม่ ดัดท่อใหม่ เอาง่ายๆอย่างนี้แหละเหลือเฟือนะครับ นี่ อย่างนั้นก็มากกว่าเดิมแน่นอน โอเคอ่ะที่เปิดเบรกเกอร์แล้วครับ มีปัญหาเรื่องวัดไฟไม่ค่อยได้นะครับ หน้างานก็ต้องตามนี้ หน้างานแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ
เปิดแล้วนะครับ
ครับ เปิดไฟละ สีดำเปิดเลยครับ โอเคกระแสขึ้น ศูนย์จุด ศูนย์สาม ตั้ง ยี่สิบ แอมป์อยู่นะครับ เบรกเกอร์ก็รอหน่วงหน่อยสามนาที จะวัดไฟก็วัดไม่ได้นะฮะวัดลำบาก แต่ก็เดี๋ยววัดไฟ เอ ซี ดูว่าไฟ ไฟบ้านตกไหมนะครับ
นี่ยังไม่ต้องเปิดรีโมทใช่ไหมครับ
ฮะ
ยังไม่ต้องเปิดรีโมท
เปิดรีโมทเลยครับพี่เปิดเปิดรีโมทยังครับ
ยังครับเปิดแล้วมา
อ๋อ เปิดเลยครับ โอเคเปิดรีโมทกระแสขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ช่างมาจะวัดไฟ เอ ซี จุดนี้ด้วย ดูว่าไฟบ้านตกหรือเปล่านะ โอเคไฟบ้านก็มา สองร้อย ยี่สิบแปด โวลต์อยู่ ไฟก็มาเยอะอยู่นะพี่ อ่า ศูนย์ ศูนย์ จุดศูนย์เก้า แอมป์นะครับตอนนี้ ไฟฟ้าบ้านก็จ่ายที่ สองร้อยยี่สิบเก้า โวลต์นะครับ โอเครอหน่วงนะครับ งานนะครับ อ่าทำงานละไฟก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์นะครับกระแสเริ่มขึ้นนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปดแปด อ่ะหนึ่งแอมป์ละ ต้องรอตอนที่ speed สูงสุดนะครับเขาจะตัด ดูว่าขึ้นไปที่ สี่ แอมป์ตัดไหมนะครับ อ่าตอนนี้ขึ้นที่ สอง แอมป์แล้วนะครับ อ่าจากกระแสแอมป์นะครับวัดไฟ ดี ซี อะไรไม่สะดวกนะครับ ยังแคบนะครับ แสดงครับที่ระบายความร้อนด้วย ฝาปิดชั่วคราวก่อนนะครับ สองจุดหนึ่งห้า แอมป์นะครับตอนนี้ โวลต์ก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์ เอ ซี นะครับ ตรงนี้ตั้ง เอ ซี เจ็ดร้อย โวลต์นะครับตัวมิเตอร์ก็หายไปหมดแล้ว อาศัยความจำเอานะครับ วัดค่าต่างหายหมดแล้ว โอเค มันดังไอ้อ๋อ ไอ้ใบไอ้พัดลม พัดลมยังไม่ล็อก อ๋อใช่ไหมยังไม่ยึดยึดไอ้พัดลม ว่ายนดังเลย ตัวพัดลมยังไม่ล็อกตรงด้านหน้านะครับ นี่ดังหน่อย ขอล็อกใบพัดก่อนดีกว่าเสียว โอเคนี่ฟันยึดตัวน็อตยึดตรงพัดลมตรงนี้นะครับเมื่อกี้ มันจะด่างเสียวโดนใบพัดแตก ตอนนี้กระแสอยู่ที่สองแอมป์อยู่นะครับ รอ speed รอบแป๊บหนึ่งอ่าสองร้อย สองจุด ศูนย์เก้าอยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวกด powerful เลยนะครับ มันรอนาน จะได้เพิ่มรอบเร็วๆตอนนี้ยังอยู่สองแอมป์อยู่เลย สองแอมป์อยู่ครับ อ่ะโอเคครับอันนี้ต้องรอนานหน่อยนะครับ รอนานอยู่เมื่อกี้อ่าอย่างน้อยก็ speed ขึ้นแล้วนะครับรอที่จะตัดดับไหมไฟก็ยังอยู่ที่สองร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับ แอมป์ก็เพิ่มมาสามแอมป์นะครับสี่แอมป์ละ สี่แอมป์จะขึ้นห้าแอมป์นะครับสเปคเขาน่าจะอยู่ที่ห้าแอมป์นะ โอเคสูงสุดแล้วครับห้าแอมป์กว่าเนี่ย โอเคยังไม่ยังไม่ตัดนะครับ โวลต์อ่าไฟโวลต์บ้านก็ตกไปหน่อยสองร้อยยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ แอมป์ก็ขึ้นไปที่ ห้าจุดสี่ศูนย์ แอมป์นะครับ สี่เจ็ดสี่แปด ไม่เกินหกแอมป์นะครับถ้าห้องเย็นแล้วก็จะลงไปที่ครึ่งหนึ่งครับก็ประมาณ สองจุดห้า แอมป์ โอเคตอนนี้ดังลั่นแล้ว ไม่ตัดนะครับตอนนี้ ถือว่าผ่านนะครับเมื่อกี้ปื๊ดเดียวมันก็ตัดแล้วนะครับ เป็นแค่สี่แอมป์ก็ตัดแล้ว โอเคเดี๋ยวไฟนี้ออกก่อน ผ่านผ่านเดี๋ยวเขาประกอบก่อน มันจะได้ไม่ดังนะครับ เข้าฝาแป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเคนี่เข้าฝาเรียบร้อยนะครับไม่ตัดนะครับ อ่ะลมร้อนก็โอเคแล้ว นะออกดีกว่าเดิมนะครับ โอเค เอาละใช่ไหมว่าก็จะไปทางการตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้าน Daikin นะครับอาการเปิดอ่า เปิดใช้งานอ่าคอยล์ร้อนตัดห้านาทีสิบนาทีตัด ตัดการทำงานนะครับไงช่วยกดติดตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการ ทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับ โอเค อ่า ถ่ายไดกินให้หน่อย อ่าสามสอง หนาวแน่